ดีค่ะทุกคน นี่นะคะ ทางเข้าถ้ำพระศรีอานนะคะทุกคน นี่น้องโชคดีจะพาทุกคนลงไปชมนะคะ จากจุดตรงนี้ลงไปประมาณ50 เมตรนะคะทุกคน
ไม่เอาจริงๆนะ
ไม่ลึกนะคะ ครับผม
มันลงลึกจนไปถึง100 เมตรได้
อ๋อ ถ้าลงลึกก็คือประมาณ100 เมตร แต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะคะ ว่าเราจะลงไปหรือเปล่า นี่นะคะ ทางลง นี่นะคะทุกคน
เดินตามบันไดมาเลยจ้า
นี่นะคะทุกคน
เดินตามผู้นำ
น้องโชคดีลงไปแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้แสงส่องถึงนะคะทุกคน นี่นะคะทางเข้า
แต่ต่อไปจะเริ่ม ไม่ค่อยถึง
ไม่ถึงแต่เขาเปิดไฟลูก
แต่ว่ามันก็จะมีช่องรูอีกรูนึง
เขาเปิดไฟ นี่นะคะ โอ
เขาไม่เปิดไฟนะคะ
้ มีไฟอยู่นะเนี่ยเขาต่อไฟลงไป นี่มีสายไฟลง นี่สายไฟ
มีสายไฟแต่ว่ามันไม่ใช่ไฟ ฉาย
มีกล้องวงจรปิดด้วย
มีกล้องวงจรปิด
นี่นะคะ ทางเข้าถ้ำใหญ่นะคะ ทุกคนปากทางเข้าถ้ำ กว้างใหญ่ แล้วก็แดดส่องถึงนะคะทุกคนนี่นะคะโอ้ผนังถ้ำนะคะทุกคนสว่างไสวพระอาทิตย์ส่องถึง ครับครับผม
มีคนมาเล่นหินอ่ะ
ฮะ
มีคนมาเล่นหิน
อ๋อ เขาไม่ได้เล่นหรอกลูกเขาต่อมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ว่าแบบต่อหินน่ะ เขาต่อหินขึ้นเป็นกองกอง นี่นะคะ พระศรีอานนะคะทุกคน
แม่ครับ
อ๋อ ครับผม
ถ้าเราอยากไปตรงนั้นตรงที่มีสัญลักษณ์สีแดง เราต้องเรียกผู้นำที่สุดนะครับ
อ๋อ
นักสำรว
เดี๋ยว
จมาสำรวจตรงทางสีแดงหน่อยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งไปนะลูก อ๋อมีหินย้อยอยู่นะคะทุกคนมีหินย้อยให้ได้ชมนะคะสวยนะคะทุกคน
ย่อย
ตรงถ้ำกว้างนะคะ นี่นะคะ
ย่อยย่อย
ตรงนี้เป็นช่องเขาตามธรรมชาตินะคะทุกคน ส่วนตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ หินย้อยนะคะทุกคน
คุณ
พ่อเป็นลม
พ่อ ผมสงสัยเหลือเกิน
เดี๋ยวเรา มาสักการะ พระศรีอานก่อนนะคะทุกคน
ผมสงสัยว่าไอ้ทางสีแดงๆเราไปได้หรือ
สะอาดนะคะเราทำความสะอาดมี
พ่อช่วยสำรวจให้หน่อยได้ไหม
เจ้าหน้าที่ ขึ้นมาทำความสะอาดนะคะ
อะไรนะ รอก่อนโอเค
รอก่อน พ่อยังอันนี้อยู่
เดี๋ยวผมจะรอนะ
หนูถือกล้องไว้ให้แม่ก่อน ถือกล้องให้เห็นพระนะลูกเดี๋ยวแม่ไปไหว้พระก่อน
ท้าวเวสสุวรรณโน อยู่ตรงขั้นนี้แหละ
โอเคไปถือดีๆถือให้เห็น
ถือ
องค์พระอย่าเพิ่งไปไหน มาให้แม่ลูก เอากล้องไว้ให้แม่
อากาดิ กะอากาดืบอากาดืบอากาดืบ
พระพุทธรูปองค์นี้นะคะทุกคน ตรงฐานพระพุทธรูปเนี่ยก็คือจะมีการ สลัก วันที่นะคะ วันที่ที่สร้างนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ จะแบบอาจจะเลือนไปบ้างนะคะแต่ก็พอยังอ่านได้อยู่นะคะทุกคน สร้างเมื่อวันที่10พฤศจิกายนนะคะพ.ศ. 2467นะคะทุกคน ได้ ดำริจัดการสร้าง พระโค ตโมนะคะ ที่เขาสลักไว้ก็คือเป็นโคตโมนะคะโคตโม แลพระ สิอาริยะนะคะโอ้เดี๋ยวค่ะขอโทษนะคะทุกคน พอดีว่าตัวอักษรเนี่ยก็คือว่าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวอ่านใหม่นะคะทุกคนพระโคตโมและ อ๋อพระโคตโมและพระ สิ ละ ศีละอริโยนะคะ ที่ แต่ตัวตรงรอเรือเนี่ยก็คือไม่มีสระนะคะทุกคนแล้วก็ไม่มีสระอิ ไม่แน่ใจเดี๋ยว เราจะลองเข้าไปดูในโซเชียลดูนะคะเผื่อจะมีข้อมูลณตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะอ่านว่าเป็น สิรินะคะสิริ อิริโย สององค์ สององค์แต่ตรงนี้เราเห็นแค่องค์เดียว แต่น่าจะมี พระพุทธรูปที่สร้างเหมือนกันกับองค์นี้อีกองค์นึงนะคะทุกคน ที่เขาเขียนว่าก็คือสององค์นี้ พระนารโท อาจผู้
ถ้า หายดีจะเป็นปกติแล้วช่วยมาสำรวจ
ดำริเดิม พระอาจารย์
อันนี้ผมบอกเลยนะ แม่
ครับ
ผมเห็นเป็นหน้าแบบไอเนี้ย
ครับ
อันนี้คือมันเป็น รอยที่มนุษย์สร้างหรือว่ารอยที่ถ้ามันเป็นอยู่แล้ว
ไหน
นั่นอะ ตรงนั้นที่ผมชี้อยู่ ไอตรงซอกอะ
ตรงซอก
ตรงซอกแม่เรามาทางทิศผมดู
อ๋ออันนี้เป็นทำเองธรรมชาติครับ
แต่ทำไมผมแบบว่าไอเนี่ย หลอนในตรงหน้าที่มันเป็นแบบว่าไอเนี่ยไอตรงซอกเขาอะ
อ๋อ
ผมเห็นที่มันเป็นลูกตาแล้วก็ ว่าไอเนี่ยข้างในเป็นหัวใจ แล้วจากนั้นก็มีเลือดอยู่ตรงที่ปากอ่ะ
อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอ พระรอด ผู้อำนวยตาม ผู้ อำนวย ตามทั้ง ลูกวัดด้วยแลผู้ใหญ่ อันนี้อาจจะเป็นแบบ น่าจะเป็นภาษาเมื่อสมัยก่อนนะคะทุกคนก็คือเขาจะใช้คำว่าแลประมาณนี้ค่ะเป็นคำเชื่อมเนาะ ผู้ใหญ่ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนอาจจะแบบ <laughs> อ่านได้ไม่ครบนะคะทุกคน ก็ให้รู้ว่า พระพุทธรูปที่เป็นองค์คล้ายๆกันนี้ก็คือจะมีสององค์ มีสององค์ซึ่งสร้าง วันเดียวกันก็คือวันที่10พฤศจิกายน2467นะคะ สาธุค่ะนี่นะคะสาธุนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่แบบโอ้อายุมากแล้วนะคะทุกคนน่าจะ2467กี่ปี น่าจะหลายปีแล้วนะคะทุกคน สาธุ ทางด้านนี้ นะคะ ข้างบนนี้ก็คือมีน้ำหยดน้ำอะไรเอ่ยทำไมหยดลงมาได้
น้ำฝน
โอ้ใช่
น้ำฝน
น้ำมนต์เป็นน้ำมนต์ธรรมชาติเลยนะเนี่ย เป็นน้ำมนต์ทำตามธรรมชาติได้เลยอะ เพราะว่าตอนนี้ฝนไม่ตกแต่ว่ามีน้ำหยดลงมาก็แปลกใจเหมือนกันนะเอาน้ำมาจากไหนอะ
น้ำ
น้ำฝนตอนที่ฝนตกแน่ๆเลยเนาะแล้วแบบ
ใช่มันเก็บผักได้
ใช่ต้นไม้อาจจะเป็นรากต้นไม้อุ้มน้ำไว้นะคะทุกคน
มันก็ต้องมีต้นไม้ดิ
หล่นเหรอ ใช่ข้างบนมีต้นไม้
คุณนักสำรวจ พ่อ
อ่า
พ่อช่วยเดินลงมาด้านล่างหน่อย ผมสงสัยว่าไอ้ตรงทางสีแดงๆเราลงไปได้หรือเปล่าโดยที่ปลอดภัย
เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วค่อยไป น่าจะได้อยู่แหละเขาติดไฟไว้แล้วอะลูก รอก่อนรอก่อน
รอก่อน
ใช่
พ่อไปทำอะไรเหรอ
พอยัง
อะไรนะ พ่ออะไรนะ ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน อ๋อสวยอยู่นะคะทุกคน อืม อืม ตอนนี้ไม่มีฝนนะไม่มีฝนตกแต่มีน้ำหยดมา อืม
เดี๋ยวผมขึ้นไปสำรวจพ่อด้านบนก่อน
อืมใช่ไปลองไปดูพ่อดูสิลูก
เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ครับ